แฟนเดอะสตาร์อย่างที่สัญญากันไว้แล้วครับ ตอนนี้น้องเชอรีนก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเชอรีนเดอะสตาร์เก้า เชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างฮะ หลังจากได้ขึ้นเวทีครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
เป็นไงตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มหายตื่นเต้นแล้วนะ
ค่ะ
โอเคงั้นเรามาแนะนำตัวกันหน่อยสำหรับบางคนอาจจะยังไม่รู้จักมากมายนะครับผมอ่ะน้องเชอรีนนี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ สิบแปดปีค่ะ
สิบแปดปีเท่านั้นเองนะครับพี่นอหน้าหนักใจเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
ห่างกันสักประมาณยี่สิบปีได้ไหมครับ
ยี่สิบปีผมสามสิบแปด
โอ้ เป็นลูกได้เลยนะครับ
เคนเคนจะขำอะไรออกนอกหน้าขนาดนั้นครับ คุณก็ไม่หนีผมเท่าไหร่หรอก
ก็ตอนผมคุยกับน้องปุ๊บผมหน้าต้องมองไปทางนี้ด้วยกันเห็นหมดเลยนะฮะ
อืมโอเคถามถึงน้องเขาดีกว่า
ครับผม ตอนนี้ยังเรียนอยู่ที่ไหนครับผม
ค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนนวมินทราชินุทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลค่ะ
อือ โอ้โห ตรงไหนแล้วเนี่ยชื่อยากอ๋ออยู่พุทธมณฑลนะครับอันนั้นไม่ถนัดแล้วครับตอนนี้
พุทธมณฑลค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> งงแล้วฮะอ่ะถามถึงเรื่องอ่าแนวเพลงบ้างจริงๆแล้วเป็นคนชอบแนวเพลงไหนครับ
ชอบเป็นแนว dance ค่ะเต้นเต้นอาร์
อือฮึก็คือเต้นๆอ่าเคยเห็นแล้วตอนไปคัดก็มีเต้นด้วยนะครับแล้วก็ร้องไปด้วยนะครับตอนประกวดรู้สึกเอ้ยตอนไปคัดนี่ใช้เพลงอะไรนะครับเพลงของพี่พี่เดอะสตาร์
แอนด์บี Hip Hop ค่ะ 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 รักจับใจค่ะ กลัวที่ไหน
อ่าพี่บีอืมที่เอามารวมกับเพลงเพลงอะไรนะอีกเพลงหนึ่งอ่ะ
กลัวที่ไหน
อ่ากลัวที่ไหนอ๋อโอเคจำได้ละแล้วอย่างนี้เรื่องเต้นเรื่องอะไรเราไปเรียนที่ไหนล่ะครับ
ค่ะ ก็เมื่อก่อนเต้น cover ค่ะ ก็แกะเอาจากวิดีโอเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
cover นี่หมายถึงว่าเราไปประกวดด้วยไหมฮะ
ก็เคยไปแข่งเวทีบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ
หรือว่าแค่เต้น อ๋อถึงว่ามีการไลฟ์เต้นก็ไม่ธรรมดาอยู่นะฮะมีของพี่น้องสงสัยเลยนะครับ
สงสัยอยากจะถามว่าอย่างนี้ก็ต้องมีศิลปินที่เป็นไอดอลพอบอกได้ไหมครับว่าเป็นใครครับ
ค่ะ พี่แกรนค่ะ
อืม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 พี่แกรนก็เต้นเก่งนะฮะแล้วก็ร้องเก่งด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวยด้วยค่ะ
อ่าสวยด้วยนะฮะวันหนึ่งนะครับเชอรีนจะต้องมา คู่กับพี่แกรนให้ได้ฝันไว้อย่างนั้นไหม
ค่ะ ก็อยากร่วมงานค่ะ
อ่า อ่าก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างอ่ะถามถึงตรงนี้หน่อยตรงนี้กระแส ดังมากเลยเรื่องของว่าจริงๆแล้วน้องเชอรีนนี่เป็นน้องสาวของ
พี่นิชคุณค่ะ
อืมพี่หนอเพิ่งรู้ใช่ไหมฮะ
อื ม ใช่เพิ่งรู้ครับ
อ่า <laughs> อย่างนี้พี่เขาพี่นิชคุณมีส่วนช่วยหรือว่าอ่าฝึกอะไรเราบ้างไหมครับ
จริงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเต้นนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนจะเต้นบ่อยออกงานบ่อย
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าพอพอได้ท่ามาก็จะไปเต้นให้พี่คุณดูบ้างถ้าแบบว่างเจอกันนะคะ
อืมฮึ อืมอืมอืม อืมเรียกพี่คุณพี่คุณอ่า
ก็เหมือน ใช่ค่ะ ไปว่างเอ้ยไปว่างไม่ใช่สิไปเต้น
เต้นให้ดู
<laughs> ไปเต้นให้ดูค่ะ
ก็คือพี่คุณก็จะแนะว่าเออต้องเต้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมก็คือมีโอกาสได้เจอกันบ้าง
ค่ะ
อ้าวแล้วตอนไปประกวดนี้บอกพี่เขาบ้างป่ะครับ
จริงๆ ตอนไปประกวดไม่ได้บอกค่ะ
อ๋อไม่มีใครรู้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ คือบอกอีกทีคือตอนติดแปดคนแล้ว
พี่คุณคนเดียวที่ไม่รู้หรือว่าคนในครอบครัวนี่ไม่มีใครรู้เลย
พี่คุณคนเดียวค่ะ
อ๋อปิดเขาคนเดียวเลยนะฮะโอ้โหแล้วเป็นไงพอเขารู้แล้ว
ค่ะ เขาก็ดีใจด้วยค่ะ
อื มดีใจด้วยนะเห็นตอนวิ่งออกมาน้ำตาไหลพรากเลยนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอออ่ะแล้วทีนี้มาถึงว่า อ่าทำไมถึงเข้ามาสมัครเดอะสตาร์เก้านะครับ
ก็จริงๆเหมือนกับว่าสนใจรายการนี้มาอยู่แล้วค่ะคือชอบดูมาก่อนอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีรุ่นพี่ที่เป็นไอดอลอยู่แล้ว
อืม อืมอ๋อจริงๆแล้วติดตามเดอะสตาร์มาตลอดอ๋อใช่เพราะไอดอลคือพี่แกรนอ่าอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แกรนค่ะ แล้วคือชอบผลเอ่อชอบงานด้านนี้อยู่แล้วคือเมื่อก่อนเคยเล่นละครเวทีเคยแสดงละครนิดหน่อยๆค่ะ
อือฮึ อ๋อเหรอครับ ของที่ไหนอะครับ
ละครเวทีอ่าของเอ็มที่เล่นที่เอ็มเธียเตอร์ค่ะ
เอ็มเธียเตอร์อ๋อเป็นละครเพลงอะไรทำนองนั้นอ๋อเรื่องอะไรอะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อก่อนอ่าเล่นเรื่องเฟมกับ
อ่าอ่าอ่าเฟรม
กับปริศนาค่ะ
อืมอ่าพี่ไปดูพี่ไปดูเฟรม
ค่ะแล้วก็มีละครที่เล่นกับพี่ชายตัวเองพี่ชานะคะออดิชั่นวันฝันตื่นค่ะ
อือหือ อืมโอ้โหเล่น
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นละครเล็กลงเล็กค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะโอ้ฝีมือไม่ธรรมดาเยอะแยะมากมายนะครับ
ถ้างั้นสามารถจะมีความสามารถด้านอื่นไหมครับเช่นเล่นเครื่องดนตรีอะไรอย่างนี้ได้บ้างไหม
เล่นเครื่องดนตรีก็เมื่อก่อนเคยเรียนเปียโนค่ะแล้วก็เคยนั่งฝึกดีดกีตาร์
อืม อืม อือหือ
แล้วก็ที่ชอบที่สุดคือตีขิมค่ะ
อ๋อเปียโนนี่คือเรียนคลาสสิกอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ตีขิมชอบดนตรีไทย
ก็เปียโนนี่คือพ่อให้เล่นนะคะคือที่บ้านจะต้องเล่นเล่นดนตรีทุกคนใช่
อือหือ เล่นดนตรีเป็นอ่าฮะ
อืม
แล้วเหมือนเขาก็ให้เรียนทุกอย่างค่ะก็ให้เรียนเปียโน
อืม อืม
แต่ว่าเปียโนไม่ได้ถนัดแล้วก็ไม่ได้ชอบก็เหมือนแค่เรียนแล้วเล่นพอได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็กีตาร์เนี่ยมาเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนค่ะแต่ว่าที่ชอบชอบเลยคือตีขิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อือหือ อืมอืมอืม อ๋อ คือที่ชอบที่สุดเป็นดนตรีไทย
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งโอ้โหแต่วันหนึ่งอาจจะเอาครีมมาผนวกกับการเต้นเออไม่แน่
ไม่แน่นะ
ยังไงคะ
จะออกมาเป็นยังไงเออไม่รู้สิ
เป็นดน ดนตรีแดนซ์ที่แบบว่าท่อนโซโล่เป็นขิม
เพราะ อ่าเพราะเขาชอบแบบว่าสองอย่างอะทั้งขิมก็เป็นความเป็นไทยด้วยแล้วก็ชอบ
อ๋อ
dance ในทางที่เป็นตะวันตกเต้นนี่คือเต้นพวกแนวไหนครับ
ค่ะ
street dance หรือว่า
ชา street dance K-pop ฮิปฮอปค่ะ
อืมอืมอืมอ่ะทีนี้มาถามถึงบรรยากาศของการไปออดิชั่นบ้างดีกว่าเออเป็นยังไง
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
บ้างเพราะเมื่อกี้ผมเคยเห็นแล้วแหละว่าโอ้โหน้ำตาไหลพรากตอนก่อนเข้าเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ความรู้สึก
คือเหมือนกับว่าต้องตอนแรกต้องไปนั่งรอหน้าห้องก่อนจะเข้าไปออดิชั่นนะคะ
อือฮึ
คือตอนนั้นก็แบบ คือเขาจะให้ไปนั่งหลายๆคนนะคะแล้วก็ค่อยๆเข้าไปทีละคนใช่ค่ะแล้วก็
อือฮึอือฮึคือคือนั่งเรียงกันเลย แล้วเหมือนค่อยๆโดนเรียกไปประหารทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยอ่ะอ่าฮะ
ไปทีละคนทีละคนทีละคน แล้วออกมาก็
แล้วแล้วเราเห็นบรรยากาศข้างในป่ะฮะเห็น
คือข้างในไม่เห็นค่ะว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงอะไร คือเขาเป็นประตูค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ค่อยๆเข้าไปทีละคนแล้วออกมาบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็ร้องไห้บางคนก็อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วว่ารอบหนูอะค่ะคือคนที่ก่อนหน้าหนูอะได้หมดเลยแล้วหนูก็แบบ
อืม
<laughs> ก็ตื่นเต้นนะคะมันแบบ
อืม อืม
จะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะตอนนั้นเราไปสมัครเป็น
สวัสดีค่ะชื่อเชอรีนค่ะนักจารีหน่อยเวชกุลค่ะ
นี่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 มีบรรยากาศให้ดูด้วย
จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดูเต้นแบบไหนมาจับมาจับจะรู้จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน ก็ก็ก็กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
อืม
ในเคยว่าไม่กล้าเข้าไป
นี่นี่
เอิ่ม
เต้นเขาก็แข็งแรงอยู่นะฮะอ่า
ค่ะก็
เป็นไงฮะพอและความตื่นเต้นมันแบบ
นิดนึงค่ะ
ดูดูออกนะว่าตื่นเต้นนะ
ว่าพอมันถึง อ่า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 
ตื่นเต้นมากค่ะแล้วเจอกรรมการสามคนเป็นครั้งแรกค่ะปกติดูแต่ในทีวีก็จะแบบอืมนิดนึง
ตัวแบบว่าโอ้ <laughs> เป็นไงบ้างครับดุไหมกรรมการสามคน
ไม่ดุค่ะ
อื มมีส่วนช่วยให้เราผ่อนคลายขึ้นไหมฮะ
จริงๆเขาใจดีมาก เขาก็ชวนคุยก่อนค่ะเหมือนเข้าไปเขาก็จะชวนคุยนิดนึงแบบประวัตินู่นนี่นั่นเป็นเป็นน้องเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม ให้เรารู้สึกผ่อนคลายก่อนใช่ไหมครับอืมอืมอืม
ใช่ค่ะก็พอพอพอกรรมการชวนคุยก็เลยอ๋อโอเค
ค่อยๆยังเชื่อว่าเอ๊ะแสดงว่าพี่ม้าหรือว่าคุณพี่เพชรอะไรนี่เขาไม่รู้เลยพี่โจ้อย่างเงี้ยฮะไม่รู้เลยว่าเราเป็นน้อง
นิดนึงค่ะ รู้ค่ะก็พี่มาเข้าไปแล้วพี่มาก็ถามว่าเป็นอะไรกับนิชคุณ
พี่คุณ อ๋อเพิ่งรู้ตอนที่เข้าไปเขาคงได้อ่านตรงนั้นว่านามสกุลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อเออถึงว่าทำหน้าเอออย่างนี้เลยนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
<laughs> อ่านะฮะแล้วทีนี้
แล้ว พอ ออดิชั่นผ่านแล้วรู้สึกไงบ้างครับพอได้ผลว่าผ่านละ
ก็ดีใจค่ะดีใจมากๆเลยเพราะว่าเหมือนกับตอนแรกพี่ๆเขาเถียงกันเหมือนกับจะไม่ให้หนูผ่านเข้าไปอะไรเงี้ยหนูก็
อืม อืม อ๋อ เขาเขาก็เถียงกันให้เราเห็นเลยใช่ไหม
<laughs> ก็เถียงเถียงกันนะคะเถียงกันหนูก็แบบอืมยังไงยังไงตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วเขาก็ให้ผ่านเข้ามาหนูก็
อืม
ดีใจค่ะ
อืมแล้วพอผ่านเข้ามาทีนี้เราต้องเข้าไปทำอะไรบ้างครับในบ้านต้องมีการเอ่อเรียนหรือว่าอะไรบ้างฮะ
ก็มีเรียนร้องเพลงเรียนเต้นแล้วก็เรียน
อืม อืม
acting ค่ะ
ทั้งหมดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ครับก่อนที่จะได้ขึ้นเวทีจริงๆอืมคือเข้าไปอยู่ทุกวันทุกวันเรียนทุกวันอ
เดือนกว่าๆค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือเหมือืนตื่นเช้ามาก็ทานข้าวเสร็จก็เดินทางไปที่เรียนแล้วก็ไปเรียนเรียนเสร็จก็เรียนเรียนวิชาต่อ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 แล้วก็ให้ให้มีเวลาให้ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝึกฝนซ้อมแล้วก็กลับบ้านมา
ม อือหือ อือหือ อืม อืมทีนี้ครับต้องถามถึงเวลาอ่านี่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 บรรยากาศการซ้อม
ค่ะ
อันนี้คือในบ้านเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นอ่าสตูดิโอที่เขา
ซ้อมก่อนขึ้น
ซ้อมซ้อมกับวงอะค่ะเหมือนกับเป็นการวงเจอกับวงครั้งแรกแล้วก็ซ้อมแล้วก็จะอัดเสียงมาให้เราฟังว่า
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ เวลาเล่นกับวงแล้วเป็นยังไงอ่าฮะ
ใช่ค่ะ แบบเล่นกับวงจะประมาณนี้เพราะว่าแบบกับ backing track ใช่ก็จะแบบอีกแบบหนึ่ง
มันจะไม่เหมือนกับ backing track นะอารมณ์มันคนละอารมณ์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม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 
ผมกำลังดูอยู่ว่าผมรู้จักพวกนักดนตรีที่เล่นนั้นนั่นน่ะ
<laughs>
จริงๆ
เผลอๆจะเป็นลูกศิษย์พี่เลยมั้ง <laughs> อ๋อไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่น่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันน่าจะเป็นเพื่อนผมนั่นแหละ
อ๋อรุ่นเดียวกันนะฮะ
ต้องแบบกล้าพูดกล้าทำอ่ะ
อืมนี่นี่นี่ก็ต้องสอนทั้งการอ่าการแสดงต่อหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอของจริงขึ้นไปที่คอนเสิร์ตรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมาก
กว่าวันที่ออดิชั่นไหมครับ
กว่าเยอะเลยค่ะ
กว่าเยอะเลยนะ
ให้เทียบให้เทียบกันระหว่างวันออดิชั่นกับคอนเสิร์ตใหญ่อันไหนมากกว่ากัน
คอนเสิร์ตสิคะ
นั่นคือคอนเสิร์ตครั้งแรกที่ได้ขึ้นเวทีแล้วร้องเพลงแล้วแบบจัดเต็มของตัวเองครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่มีภาพ
โอ้โหนี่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 
ค่ะก็เต้นไป
นี่ คือมันทั้งคนดูเสียงกรี๊ดแสงไฟค
อืม
<laughs> ใช่
นที่ร่วมงานวงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
วงจริงอยู่ข้างหลังด้วยใช่ค่ะ
อันนี้คือเพลงแรกที่ขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เพลงที่สองค่ะอันนี้ของวีคล่าสุดค่ะ
เพลงที่สองใช่ไหมฮะ อืม
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ
แล้วเพลงที่สองนี่เริ่มเข้าที่ยังครับ
เพลงที่สองนะคะจริงๆเพลงแรกจะเข้าที่กว่าเพราะว่าเหมือนกับเราเข้าไปนานนะคะเราเพลงแรกจะมีเวลาซ้อมเยอะกว่า
อืมอืม อืมอืมอืม
ส่วนเพลงที่สองเนี่ยจะมีเวลาแค่หลังจากเปิดตัวหลังจากเปิดตัวคอนคอนเปิดตัวเนี่ยก็จะมีเวลาแค่อาทิตย์เดียวซึ่ง
อืม อืม
ซ้อมจริงๆเนี่ยแค่สามวัน
โอ้สามพันเองเหรอแล้วจำได้หมดเหรอครับท่าเธอ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาจริงๆแล้วมันมีหลุดสักนิดนึงไหม
ไม่มีค่ะถ้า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 เต้นไม่มีนะคะ
ไม่มีเลยใช่ไหมทุกอย่าง อ้าวโอ้โห ถือว่าทำได้เนียนผมทุกวันนี้นะครับซ้อมมาเป็นอาทิตย์ยังหลุดเลยนะ
ตามความเห็นแล้ว ที่ซ้อมเนี่ย ตามความเห็นแล้วคือที่ซ้อมสามวันอะไรก่อนที่จะเล่นนะครับถือว่าหนักไหม
ก็หนักนะคะ เหมือนกับว่ามัน
เยอะมากใช่ไหม
เครียดนิดนึงด้วยอะค่ะว่าแบบ
อืม
จำเนื้ออะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะจำเนื้อจำท่าจำ blocking
อืม เออแล้ววันใช่มันต้องมา blocking กับเวทีจริงๆแล้วคือ blocking แค่วันสุดท้ายวันที่ได้ที่ขึ้นเวทีป่ะฮะหรือบล็อกตั้งแต่ในห้องมาแล้ว
ค่ะ บล็อกอ่ะบล็อกตั้งแต่ตอนเริ่มซ้อมเลยค่ะเหมือนกับตอนเริ่มซ้อมเขาก็จะ
อืมอืมอืม เซตว่าเวทีมันจะประมาณนี้นะ
ดูให้หน่อยว่าแบบประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ต้องมาบล็อกของจริงอีกเพราะว่าตอนซ้อมใช่ค่ะตอนซ้อมจะเล็กกว่า
เพราะว่ามันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมอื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 ม โหยากนะครับเป็นศิลปินแล้วศิลปินเต้นนี่ยากจริงผมบอกเพราะมันต้องมี
ค่ะ
blocking ถ้าเกิดพลาด blocking ตกเวทีนะฮะไม่ตกเวทีก็ไปชนแดนเซอร์อะไรกันพังพินาศไปหมดเลยนะครับแล้วทำออกมาถือว่าครั้งแรกทำได้ดีมากๆนะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าอย่างวง Zeal นะครับขึ้นไปครั้งแรกตอนนั้นเวทีเลยเป็นคอนเสิร์ตแบบว่า school tour โอ้โหขึ้นไปปุ๊บนักร้องพี่เป๊กปรื๊ดหงายตุ้มตกเวที
อืม เรื่องอย่างนี้มีเรื่องอย่างนี้มีเป็นประจำสมัยก่อนก็มี
นี่ไม่พลาดเลยอ่ะ เป็นประจำเป็นประจำแต่นี่ทำครั้งแรกได้ดีมากนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยอ้าวแต่แล้วครับผลการประกวดออกมาเป็นยังไงล่ะครับ
ค่ะ ก็เนี่ยค่ะออกคนแรก
ออกมานั่งตรงนี้เลยนะฮะ
<laughs> ก็เนี่ยค่ะออกมานั่งตรงนี้
โอ้แม่ เป็นความรู้สึกเป็นไงครับตอนนั้นพอได้ยินเสียงประกาศออกมา
ตอนนั้นก็
นิดๆแต่นะมันเป็นความรู้สึก
มันก็แอบเสียใจนิดๆนะคะเหมือนกับ
อืมอืม
จะไม่ได้เจอเพื่อนแล้ว
อืมโอ้ว่าผูกพันหรือว่าอยู่ด้วยกัน
จะ ใช่ค่ะคืออยู่ด้วยกันก็สนิทกันมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอพอประกาศว่าเราออกปุ๊บแล้วก็แบบ
อืม
หืมเพื่อนๆอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เออ เออเออเสียดายนิดนึงแต่ว่าอย่างน้อยเราก็เคยได้เข้าไปฝึกได้ไปอ่าทำอะไรร่วมกันมาแล้วเนาะ
นิดนึง ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมถือว่าดีนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าเราได้อะไรจากการเข้าประกวดครั้งนี้บ้างที่เก็บเป็นประโยชน์ออกมาได้ฮะ
อืมอย่างแรกเลยได้ประสบการณ์การขึ้นเวทีค่ะอย่างที่แล้วเรากันไปว่าตื่นเต้นมากนู่นนี่นั่น
อือฮึ อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าขึ้นไปแล้วมันต้องคุมให้อยู่ค่ะ
ครับ อือฮึ
อืม
ต้องคุมให้ได้เลยแล้วก็ได้มิตรภาพจากเพื่อนๆค่ะ
อือฮึ
อ๋ออันนี้สำคัญ
ได้อันนี้ได้มาเยอะมากแล้วก็ได้เรียนรู้จากการอยู่ด้วยกันแล้วต้องค่อยๆค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้บทเรียนจากคุณครูที่สอนเต้นสอนร้องเพลงสอน
อือฮึ
acting ค่ะ
อืมอืมอืมสมมติสมมติว่าถ้าเพื่อนในบ้านนี่กำลังดูอยู่อยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
อยากจะบอกว่าสู้ๆค่ะเชื่อว่าทุกคนทำได้
นี่เอาละฮะแล้วทีนี้แผนต่อไปละครับหลังจากที่เอ่อเราออกมาจากตรงการประกวดแล้วอ่ะเรามีแผนจะทำไงต่อกับวงการบันเทิงนี้ไป
ก็จริงๆแผนพวกนี้ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่นะคะว่าผู้ใหญ่จะวางเราไว้ตรงไหนแต่ว่าถ้าสำหรับแผนการพัฒนาตัวเองเนี่ยคือจะไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเลยค่ะ
อืม อือฮึ ครับ ไปเรียนเองข้างนอกเองอือฮึ
ใช่ค่ะ
รวมถึงการเต้นอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะครับ
ก็ก็มีค่ะจะจะพัฒนาทุกด้านเลยค่ะที่แบบมีอยู่ให้มากขึ้น
อื ม อืมอืม อืมอืมอืมรับรองว่าเรียกว่ากลับมาคราวหน้าได้เห็นน้องเชอรีนอีกทีจะต้องแบบก้าวกระโดดอย่างแน่นอนนะฮะยังไงก็ต้องอยากให้ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้อาจจะได้เจอกันอ่ะอยากให้ฝากถึง
ค่ะ
The Star ครับใครที่อยากจะประกวดหรือว่าการประกวดอะไรทุกประเภทเลยจริงๆแล้วเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับคนที่อยากจะประกวดนะคะก็ เตรียมตัวไปด้านคือเราเรารู้เราเราน่าจะรู้ตัวค่ะว่าเรามีอะไรเราขาดอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม อืมอืมอืม
อยากให้เติมเต็มส่วนที่ขาดแล้วก็ดันส่วนที่ตัวเองมีออกมาให้มากที่สุดค่ะแล้วก็
อืม
ทำไปเถอะค่ะสนุก
อืมท้ายที่สุดแล้วความตื่นเต้นมันก็จะค่อยๆคลายไปใช่ไหมครับกลายเป็นความสนุกขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งเราสนุกเท่าไหร่ส่งให้กรรมการดูเท่าไหร่กรรมการเห็นเรามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นผลดีกับเรา
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้โหอ่านะฮะสุดท้ายตอนนี้เรามีผลงานอะไรบ้างไหมครับฝากหน่อยฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะแต่ว่าหวังว่าจะมีเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อ อืมมี Facebook ติดต่อไหมอ่ะเผื่อแฟนคลับจะได้แบบตามไปดูอะไรอย่างนี้
อ๋อ มี Twitter ค่ะ Twitter กับ Instagram ค่ะ
อ๋อตอนนี้มี Twitter อือหือมีอะไรครับ
เป็น CherreenHvk ค่ะ
สะกดยังไงฮะ
C H E R R E E N H V K ค่ะ
อืมอ่านะครับใครเป็นแฟนๆน้องเชอรีนนะฮะก็สามารถติดตามได้นะครับและและลองดูครับการพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะฮะจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับอ้าววันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะครับต้องขอขอบคุณน้องเชอรีนมากที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmm Z ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี